Happy สงกรานต์ Day แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง และไก่เนื้อทองสองไม้ ตกใจเกือบไหว้นึกว่าท้าวเวสสุวรรณท่านอาจจะมาร่วมอวยพรเทศกาลสงกรานต์กับเรา เออขอโทษนะคะ เวทีไปทางอ่ะเออไม่ใช่คนนี้ ในขณะที่เพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตต้องระวังอาจจะโดนซุ่มโจมตีได้ เจ้าหนูคู่หูจ้องจะเล่นคุณอยู่ไอเด็กชิปลอส ปืนแรงไม่พอ เอาละหิวแล้ว ตรงนี้เหมือนจะมีอาหารเกาหลีนงเดวโดน
หน่องแดปะ
อุ้ยหมูกรอบแล้วก็ป้างเด็ดเป็ดย่าง
เป็ดย่างกลับกลับ
อย่าลืมไส้กรอกแดงในทุกเทศกาลและน้ำจิ้มมะขามเปียก เปียกเพราะเป็นสงกรานต์
ไม่ใช่มันเปียกอยู่แล้ว
ปาเดินไปข้าวสาร
ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะข้างในนั่นอันตรายมากโอเค อาวุธพร้อม น้ำเต็มกระบอก รองเท้าปลอดภัยไร้การกินขา เจสซี่เธออยู่ไหนฉันเข้ามาข้างในแล้ว
อ๋อ คนที่โดนปะแป้งหน้าขาวๆอ่ะ
ฟังนะเจสซี่ไม่ได้มีแค่มึงที่โดนปะแป้ง
คนที่ผมเปียก
อีเจสซี่นี่สงกรานต์
แค่นี้นะ ฉันปะแป้งตำรวจอยู่
อ๋ออยู่ตรงตำรวจใช่ไหมได้
ฉันเปล่านะคะพี่ อีเจสซี่ไม่เป็นคนทำ